ในที่สุดก็ได้มาแล้วถ้วยแชมเปี้ยนชิพซีซั่นที่ 8 แล้วทุกคนได้กันบ้างหรือเปล่าเมื่อวานใครได้ลงบ้างไหนมาเล่าสิสำหรับหญิงเองนะคะ ใครที่ชนะรอบที่ 3 นะคะ ก็จะได้เปิดกล่องแบบนี้เลยค่ะ และสิ่งที่เราได้นะคะ ก็จะมีเหรียญแชมเปี้ยนชิพนะคะ แล้วก็กล่องรางวัลแล้วก็อีโมจิประมาณนี้เลย ซึ่งเมื่อวานก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะ ที่มาแบกพี่หญิง oh my god บอกเลยว่าพี่หญิงเนี่ยเล่นขี้มาก ซึ่งถ้าใครที่ได้ถ้วยไปนะคะ เมื่อกดตรงโปรไฟล์นะคะ เนี่ยเห็นป้าสังเกตเลยคำว่าแชมเปี้ยนและเป็นรูปถ้วยตรงนี้ ในส่วนของแต้มต่างๆ ที่เราได้แล้วนะคะ อย่าลืมนำมาแลกของรางวัลพวกแกเห็นอะไรไหมเนี่ยจากโหมดแชมเปี้ยนชิพเนี่ยแลกของนะคะ อันที่ 2 ก็กดเข้าไปเลย เมื่อกดมาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นตาสัญลักษณ์ของ skin แล้วก็กรอบโปรไฟล์ แล้วก็ลูกแก้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันสุดท้าย ซึ่งในตราสัญลักษณ์นี้จะมี skin ไหนบ้างเดี๋ยวหญิงจะพาไปดูค่ะ ในส่วนของตัวแรกนะคะ จะเป็นพี่โอเมนของเรานะคะ skin จะเป็นระดับ limited เขียวไม่มีเอฟเฟกต์ตัวถัดมาจะเป็นอีกี้นะคะ สาวน้อยสุดสกอยของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ limited เขียวเช่นเดียวกันไม่มีเอฟเฟกต์ในส่วนของน้องตีมี่ของเรานะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยระดับก็เหมือนกันค่ะ ในส่วนของ limited เขียวและก็ไม่มีเอฟเฟกต์ในส่วนของป้าลูเมียของเรานะคะ อันนี้ก็มาแนวเดียวกันเลย limited เขียวไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าถ้าสวยเด้อ และในส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นลุงกิลเดอร์ daddy สุดหล่อของเราฝารักพ่อนะคะ อันนี้ก็จะมาในส่วนของ limited เขียวไม่มีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกัน แล้วทุกคนล่ะแลกของรางวัลอะไรกันก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ซึ่งโหมดนี้นะคะจะเปิดในรอบที่ 2 วันที่ 16 ธันวาคม 2566 สำหรับใครที่อยากหาตี้ไว้ล่วงหน้าก็คอมเมนต์หาได้เลยจ้า